ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม Heroes of Newerth หรือว่าเกม HON นะฮะ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็นฮีโร่ Riptide นั่นเองฮะ ซึ่งเป็นฮีโร่ที่ ค่อนข้างพึ่งพาน้ำพอสมควรนะ คือผมคิดว่ามันจะเก่งได้ก็คือมันต้องมาเลนกลางเท่านั้นนะ เพราะว่า เลนบนกับเลนล่างมันไม่มีน้ำให้เราแบบช่วยเลยนะ ยกเว้น skill 2อะ วันนี้ผมก็มาในร่างอวตาร toxin นะ หรือว่าเป็นพิษนั่นเองเห็นนะ สีมันแบบ ดูแบบสารเคมีตกค้างอะ <laughs> น้ำเสียเนี่ยดูดิเนี่ย ใช่ป่ะก็ดูเท่อีกแบบว่าเป็นร่าง EA นะ ซึ่งผมได้ซื้อไว้เมื่อนานมาแล้วล่ะ โอเคฮะตั้งแต่มันเปิดขายเลย ก็ สำหรับ skill นี้แน่นอนนะผมจะเป็น skill 3กันนะเพราะว่า มันทำให้เราเก่งขึ้นนะเมื่อเราอยู่ในน้ำนะ เพิ่มความเร็วโจมตี เพิ่มการเคลื่อนที่เพิ่มพลังโจมตี แล้วก็สามารถ wind walk ได้อีกนะ ถ้าแบบเราอยู่กลางน้ำอะแล้วอีกฝ่ายไม่อยู่ในระยะ410นะ นี่ แล้วสำหรับ skill ที่ผมจับนำเลยผมจับเป็น skill 1นำมาแต่ดูกันนะว่าจะเป็น1หรือ3นำดีแต่ผมว่า1นำน่าจะ work กว่านะเพราะว่า ทำ damage ได้แรงขึ้นเรื่อยๆนั่นเองฮะซึ่งข้อจำกัดมันก็มีเยอะนะ skill 1นี่ นี่ครับพยายามยิงกาน้ำไว้นะเห็นนะโคตรน่ากลัวเลยฮะ
ตรงไหน
อันนี้น่าจะเป็นระยะรอบตัวที่อีกฝ่ายจะมองไม่เห็นแล้วนะ ผมเดาว่าเป็นอย่างนั้นนะ ถ้าอยู่กลางน้ำมันจะเป็นฮีโร่ที่เก่งมากๆนะแต่ว่าเจอฟินอย่างนี้จะไหวหรอ
คีไม่เกิด
ผมจะได้อยู่กลางน้ำไหมเนี่ย จริงมันต้องเจอกับตัวที่ตีใกล้เหมือนกันนะ
เดี๋ยวเราไปวอร์ดแล้ว
เอามันเห็นได้ไงวะ โหสู้ไม่ได้นะ ฟินนี่ยิงแรงเหลือเกิน โหโดนไล่กลับนะ ต้องยืนดูดเวลไปเรื่อยๆฮะดึง creep มาแล้วกันนะ อัพเป็น skill 1ไว้ฮะ แล้วอีก skill 1นี่คือถ้าเราอยากให้ฝ่าย slow นี่ต้องติดอยู่ในน้ำด้วยนะถ้าแบบอยู่บนบกนี่มันจะไม่ slow นะ ซึ่งมันก็ต้องพึ่งน้ำอีกแหละ combo กับ skill 2หรือว่า ulti แล้วนั่นเองฮะ ซึ่งผมก็ไม่ชัวร์นะว่า ulti มันทำให้ อีกฝ่ายติด slow เหมือนอยู่ในน้ำหรือเปล่าหรือว่าทำให้เราเพิ่ม ความสามารถอย่างเดียวครับผมไม่ชัวร์เท่าไหร่นะเดี๋ยวรอลงน้ำก่อนแล้วผมจะลอง skill ดู นี่ผมก็เตรียมมารับมืออยู่แล้วผมเอาขวดเลื่อนมาเลย อยากยิงให้เต็มที่ฮะขอ creep พอ ป่าไม่ทันเฉย
ลีลาเกินตะกี้ไอ้สัตว์
โอเค
เอามาลา
ไม่อยากทำอะไรทำให้เต็มที่เลยฮะ ผมต้อง combo skill นะถ้าอยาก kill ฟินจริงๆ kill ได้นะแต่ต้องเวล5ก่อน เพราะ skill เราจะรุนแรงมากอะช่วงนั้นแล้วฟินต้องหิวมาด้วยนะ
โอ้ตามไม่ทัน
ใจเย็นนะตอนนี้ช่วงนี้ก็ใจเย็นๆไปก่อนนะ พยายามดึง creep มาเอา ดึง creep ไม่ได้เฉย อยากเวล5มากๆเลย โอ้โห โอ้โห ดึง creep มาก่อนนะดึง creep มาฟาร์มนะ เดี๋ยวโดนแน่นะฟินตัวนี้ ถ้ายังจะโชว์ทำซ่าทำเซียนอยู่แบบนี้แล้วก็ ตายแน่นอนนะ โอเคใจเย็นๆนะ ก็ปาขวานะแล้วก็ออกขวดมา จริงๆผมคิวเองก็ได้นะรอกันดิรอก่อนออกไปก่อนอย่าเพิ่ง รอเวล5ก่อน ฟาร์มต่อเลยก็ได้ อยากได้ขวดแล้วจะมีคนใช้ก่อนผมก็ไม่เป็นไรนะ ไม่มันเดินไปมันหนีไงมันหนีทันฟินไปบนนะระวังฟินไปบน มันมากลางละ มันมีรองเท้าไงยังไงมันก็หนีทัน นี่ต้องเอาสักหน่อยแล้วนะต้องเอาสักหน่อยละต้องเอาสักหน่อยละ โหแต่มันมีรองเท้าอยู่ดีอะ อย่างที่บอกฮะมันคิวไม่ได้นะต้องคิวตั้งแต่ตะกี้แล้วอะ แต่มันติดที่ฟินมีรองเท้าอะ ผมยังไม่มีนั่นแหละ นี่คือประเด็นหลักเลยฮะผมจะลองดูนะผมไม่รู้ว่าอันติแล้วจะติดน้ำหรือเปล่านะ แต่ผมเดาว่าไม่น่าติดน้ำนะไม่น่าติดผลของ skill 1ฮะ แค่ทำให้เราติด skill 3ตลอดเวลาเท่านั้นเอง
เจหลักตายกูว่าเวล6ก็อัพสกิลพอดีเกียนสัตว์
ใช่ไหม ลองดูฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรไม่ใช่ละ ถ้าจะใช้นกกันอย่างนี้มันไม่ใช่ละ ให้กลางก่อนดี ว่าไม่ได้อะไม่ได้จริงๆ ใช้กันเพลินเลยฮะจริงๆต้องให้ขวดเลนกลางก่อนด้วยนะ มันเข้าไปถึงตัวยากฮะตอนนี้เข้าไปชิดตัวฟลินยากมาก โอเค รีบใช้นกเลยฮะ ได้ขวดมาแล้วได้ขวดมาแล้วยังไงฮะ อันนี้เราก็พอมีรองเท้าไปต่อกรกับฟินแล้วนะ ฟินก็ออกฮะฟินหนีเลย ฟินไม่น่าลงกล้าลงมาละเพราะว่าตายแน่นอนถ้าวิ่งลงมา นี่ฮะผมว่าผมได้คิวอะทำเล่นไป เฮ้ยไม่ถึงอะวิ่งเร็วเกิน วิ่งเร็วเกิน ไม่ติด slow ฮะมันไม่ลงมาอยู่เหนือน้ำอะตะกี้ เกือบโดนน้ำผมอะ ยากฮะฟินเล่น safe มาก
โหดว่ะมันยังไงไม่รู้มันกลัวๆกันไม่รู้
โอเคผมไม่ตายอยู่ดี เฮ้ยเฮ้ยฟินลงไปทำไมอะฟินไม่น่าจะลงนะเพราะลงน้ำนี่เข้าทางผมเลยอะ
ตรงกันแรง
safe ฮะ safe พอสมควร
หายไป
safe มากอะล่ะมันอยู่เลนกลางมันจะวิ่งไปเก็บ rune บน แต่ rune บนไม่มีฮะ ตอนนี้มันหายยาวไปแล้ว
เฮ้ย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 พี่เดพี่เด
โดนแล้วข้างล่างโดนไหมเนี่ย
รอสวน
แต่กำลังวิ่งมาอยู่ น่าจะได้คิวไปแล้วล่ะโอ้โห มุนควีนนี่ตายแบบง่ายๆเลยฮะ
สวนเลยสวนเลย
อ้าวยังไงฮะ ผมว่าผมปล่อยไปเลยดีกว่านะเอ้ยไม่ปล่อยไม่ได้นะอย่างนี้ โอ้โห แล้ว ไปเลงเจลาก่อน จบแล้วฮะอย่างนี้ จบแล้วฮะ จริงถ้าผม กลัวเจลาไม่ตายนะเมื่อกี้ จริงๆต้องสาดน้ำใส่ฟีนแล้ว skill หนึ่งใส่ฟีนนะจะได้ kill ง่ายๆเลยอ่ะ แต่ว่าพลาดเลยฮะ รอรูนเลยแล้วกัน เฮดอิลูชันโอ้โห ลาโหดมาก ต้องชมเลยฮะ โดดใส่เลยเพื่อน ใบไปก่อนนะโอเค ยังไงต่อดีวะ เกมนี้ผมแทบไม่ได้ทำอะไรนะว่าเจอฟินนะ แล้วฟินนี่ไม่สนด้วยนะไม่ซ่าเลยอ่ะ รักษาระยะตัวเองดีมาก อ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงเนี่ย อ๋อตายฮะอย่างนี้ พีเดฮะโดนซูมตายเอาขวดไปกดวางของ ไม่ทันละช่างมันเถอะ มันไม่กล้าเข้ามาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงเนี่ย ยังไงเนี่ย เฮ้ยโห ผมโดนมันรับฮะ
อ๋อกลางเลย
เฮ้ยมันมาเยอะนะมารับเยอะนะเยอะมากเลยด้วยโดนละ
โอ้กูซ้อนหลังกูซ้อนข้างหลัง
ได้อยู่มั้ง
ซ้อนข้างหลังแล้วซ้อนข้างหลังแล้ว
ได้อยู่ฮะได้อยู่อย่างนี้ ฟาดมันโอ้โห ไม่ได้แล้วอย่างนี้ โอ้โห ยังโชคดีฮะเอ้ยแต่เพื่อนมาเยอะนะ
ต่อเปล่าต่อเปล่า เอามาลาผู้ยิ่งใหญ่
เพื่อนเรามาเยอะฮะสักตัวหนึ่งสักตัวหนึ่งโอ้โห ตายหรือเปล่าไม่ตายเอ้ยติดวินวอลฮะ ขอ skill สักทีเถอะ
สโลใช่ไหม
โอเคฮะรู้สึกว่าจะติด slow จริงๆนะ หลังจากแชมป์ตีเลยฮะได้อยู่นะมัน combo ได้เลยผมก็เพิ่งรู้ไว้แหละเพราะว่า
แค่นี้เอากูไม่ได้กากชิบหาย
ผมไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่อะสำหรับฮีโร่ริปไทตัวนี้นะ ริปไทนั่นเอง
หรือเปล่า
โอ้โหเจลาวิ่งอย่างนี้ฮะโอ้อาร์เทลเลอรี่ร่างใหม่ตายดิฮะยืนยิงไม่ดูข้างหลังเลย ยิงสนุกสนานเลยฮะ โอ้โหโดนฟินซูมมา
โอ้ชิตมีใครซ้อนไหมเนี่ย
ยังไงดียังไงดีฮะมีคนซ้อนอยู่นะโอ้โห วัดโอ้โหตายหมดฮะอย่างนี้แฮมเมอร์มาซ้อนไวมากๆเลยนะ สำหรับ item ชิ้นแรกผมว่าผมจะออกเป็นนี่ฮะดาบสามสี
แฮมเมอร์ได้นะมึง
work สุดนะ จริงๆนะดาบสามสีเท่านั้นตัวนี้ เดี๋ยวเอาเป็นรองเท้านี่ซื้อว้าไปฮะ ตัวนี้เป็นสาย strength ครับผมจะออกเป็นนี่กันเลย ได้เลือดเยอะๆนะ แล้วก็ตีติด slow ได้ด้วย รีบไปฮะรีบไป โอ้โห อ้าวซูมอย่างนี้แล้วก็นะเฮ้ยตายไหมเนี่ยตายว่ะ stun เยอะมากครับอีกทีมนึงเอ้ยไม่เกือบตายนะแค่เกือบยังไม่ตาย เกือบตายนะ stun กันเป็นหมู่คณะเลยทีเดียวไอ้ทีมหนึ่งนี่ ใจเย็นๆนะผมใบ้ไปแล้ว
Double tap.
มันจะเปิดสีแดงนะใจเย็น ตั้งสติให้ดีๆนะ
Serial killer. Trick.
ใบมันแล้วตีโอเคไม่ได้ kill โอ้โหไม่ได้ kill นะ assist ไป9ตัว เอา kill ไป1ตัว assist ไป9ตัวแล้ว ทำไปได้อะเอาไม่ได้ kill สักตัว แต่ก็ไม่เป็นไรเพื่อนเราโหดอยู่วะลานี้โอ้โห kill ไป10ตัวแล้วตรงข้ามกับผมไปเนี่ย ผมนี่มีแต่ assist นะ <laughs> อันนี้ก็เป็นโหมดจัดอันดับให้มาประมาณสัก 1,800 ขึ้นนะ
เฮ้ยเอาเหรอ
1,800 ขึ้นกันหมดเลย
ไม่เอาเอาเหรอ
ไม่ออกมาเป็นนี่ฮะ ก็ทีมเราถือว่าเล่นดีนะเล่นดีมากๆเลย ลาผมว่าไม่น่ามีเกิดนะแต่ว่าไม่น่าตายหรอกฮะ โอ้โหอ้าว โอ้โห จะคิวอะไรกันขนาดนั้นนะทีมเราไม่ตึงเลยนะเกมนี้ น่าจะจบไปโดยดีฮะจบง่ายๆนะ เลยไม่ค่อยได้เห็นวิธีการเล่นของริปไทอะไรเท่าไหร่นะ อ้าวยังไงฮะเจลไซฮะตัวนี้ อ้าวโดนใบฮะหงายเงิบฮะยังไม่ได้คิวเหมือนเดิมฮะ ยังไม่ได้คิวเหมือนเดิมฮะอ๋อมันออกไม่ได้ต้องออกตรงนี้ฮะ
เดี๋ยวเอาบนต่อเลยกันไม่ใหญ่แล้ว
ยังไม่ได้คิวเหมือนเดิมฮะ10 นาทีนี่ไป22ตัวนะทีมผมคือ นาทีละ2ตัวเลยทีเดียวรุนอินวิทฮะโอเค ตัวนี้ผมคิดว่ามันออกเอลเดอร์พาราไซไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เพราะว่าเป็นฮีโร่ที่ไม่ถึกเลยอ่ะแล้วมันตายง่ายมากอ่ะ ผมบอกแล้วว่ามันตายง่ายมากๆอ่ะไม่คุ้มนะ ไม่ดีมากๆเลยที่จะออกเป็นเอลเดอร์พาราไซครับผมเคยเล่นมาหลายเกมอยู่นะ <laughs> เรามารอหาเลยเอากลางได้ไหม
บนหรือล่างอ่ะ เอาไง
มันปักวอร์ดแน่นอนนะวิ่งมาไกลขนาดนี้ ยืนอยู่ในน้ำก็เสร็จดิฮะ ตายดิฮะอย่างนี้ ไม่ได้คิวอีกแล้ว ไม่ได้คิวอีกแล้ว assist อีกแล้วอ่ะ เขา assist อีกแล้วว่าตัวเอง โอ้โหแย่ฮะ ไม่มีเงินเท่าไหร่เลยไม่รวยอะ แล้วก็พอมีเงินแต่ไม่รวยอะ ไม่เป็นไรฮะไปบนเลยเพื่อนเราบอกแล้ว ข้างบนไม่มีน้ำมาต้องหวังพึ่ง ulti ของเราซึ่งอีก50 วินะแล้วก็แบบ ถ้าแบบเราใช้ skill 2ไปอะอยู่ที่ผืนน้ำที่สร้างขึ้นมานั่นเองฮะ ก็จะทำให้อีกฝ่ายติด slow ไปเพิ่มอีก 30% นะ โอ้ยโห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 ย โดนตันไม่ดีนะ โดน stun ไม่ดีนะ ออกมาแล้วโอ้โห ก็เป็นซะอย่างเงี้ย รอให้น้ำมันไปถึงก่อนนะเราค่อยยิงนะมันจะติด slow ให้อีกฝ่ายหนึ่ง ตีมันฟาดหน้ามันโอเค โอ้โหมัน ฟาดน่ากลัวมากนะตัวนี้ ติดทูเก็บใจเย็นนะไม่ทันตายก่อน จะใบสักหน่อย เนี่ยใจเย็นนะ ulti ก่อนแล้วค่อย skill หนึ่ง จะติด slow เอาแต่ว่าตายเลยนะ โอเคฮะ โอ้โหเกมนี้ค่อนข้างขาดนะมูนควีนตายอีกตัวแน่นอนนะอย่างนี้โอเค Four for the cup ได้4ตัวเลยฮะรอบนี้ได้อยู่นะแต่รู้สึกว่าทำไมมันได้ตังค์น้อยจัง235เองนะ คิมมูนควีนทั้งที มูนควีนนี่ผม ไม่แนะนำให้เล่นใน CM นะเพราะเป็นฮีโร่ที่ไม่เก่งเลยนะมันต้องฟาร์มอะมันมีดีที่ skill ฟาร์มของมันนั่นเองมูนควีนยังไงเนี่ย ติด slow ฮะแต่ทำผมได้ทำได้แค่นี้ละ งั้นเดี๋ยวโดนซูมตายฮะ warp กลับบ้านเลย warp กลับบ้านเลย เราเสือเป็นนี่ฮะดาบแดงนะ ดาบคู่นั่นเองเป็นฟอร์สเบิร์นตอนนี้ก็ kill ไป6ตัวแล้วก็ ตายไป0ตัว ยังถือว่าเราทำได้ดีนะแต่ว่าผมต้องชมเพื่อนเราจริงๆนะเพื่อนเราเล่นดีมากๆเลยฮะลานี่ kill ไป12ตัวแล้วกดยับเลยอ่ะแล้วใครหลุดไปมูนควีนหลุดอ๋อ คือตะกี้มูนควีนหลุดไปยาวๆฮะแล้วแบบเพื่อนไม่พอเลยนะ โอ้โห ก็คือน่าจะทะเลาะกันนะผมคิดว่านะดิเดาเอา เลนกลางนี่ไม่ค่อยมีประเด็นอะไรนะต้นเกม มีประเด็นเลนล่างแล้วคิวได้เยอะด้วยนะทีมเราโหดโหดโหดชอบอะเจออย่างนี้ <laughs> ชนะง่ายดีไม่ตึงด้วยอะ โอ้โหพีเดเตอร์อะ double damage เจลไซยังไง ไม่รอดนะ <laughs> ไม่รอดนะ skill 2นี่ cooldown ค่อนข้างนานนะต้องใช้อย่างประหยัดนะอย่าใช้อย่างนี้นะ เดี๋ยวเวลาโบกจะไม่มีนะเราต้องกะให้ดีนะ ulti เราไม่งั้นเราจะอ่อนนะถ้าไม่ได้อยู่กลางน้ำนะจะอ่อนมากๆเลยฮีโร่ตัวนี้ มีดีที่น้ำ <laughs> ตรงกลางนี่ใครวะเนี่ย ลาของเยอะฮะ มีตังอีกเท่าไหร่เนี่ย200ของน่าจะมาละ เป็นม็อกฮะเป็น Sword of the High ฮะ Sword of the High ไม่ใช่ The High ฮะ Sword of the High ก็เป็นเกร็ดความรู้ว่าแบบขึ้นต้นด้วยสระ A E I O U นี่จะเรียกว่าดีฮะแต่ว่า ถ้าเป็นพยัญชนะปกติเขาจะเรียกว่าเดอกันนะเป็นความรู้ว่ารอบตัวไปนะ โอเค บวกมันฟาดมันฟาดหน้ามันฟาดหน้ามันฟาดหน้ามันเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่ยิงฟรีว่ะ ไอ้นี่มันยิงฟรีว่ะ ไอ้นี่มันยิงฟรีว่ะ โอ้โหเจลามีเกาะให้ด้วยนะมีเกาะให้เพื่อนโอ้โหตายแล้วอย่างนี้โดนซูมแน่นอน ให้ไวเลยฮะให้ไวเลย warp ให้ไวฮะ จะโดนซูมไหมเนี่ยไม่น่านะไม่น่าโดน กลับบ้าน ก็ถ้าเป็นพยัญชนะก็จะเป็น
ช่วยหน่อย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 
เดอะฮะแต่ถ้าเป็นสระก็จะเป็นดีฮะอย่างเช่น
ช่วยหน่อย
DN นั่นเองฮะที่เห็นกันบ่อยๆ DN
Who's on top now?
เดอะเดอะอะไรดี จะยกตัวอย่างไอ้ The Lord อะไรเงี้ย The Lord อะไรเงี้ย เขาไม่อ่านว่าดีลอร์ดนะเป็นความรู้ภาษาอังกฤษง่ายๆอะ ภาษาอังกฤษวันละคำกันเลยทีเดียว นี่ นี่นี่นี่ ตีเร็วมากๆเมื่ออยู่บนน้ำละมายืนอะไรแถวนี้เนี่ย ยังไงครับผมจะมาซ้อนเพื่อนนะแต่ว่า skill น้ำของเราปาไปแล้วอะเพิ่งปาไปตะกี้ มันจะมีหวาดฮะ โอ้โหบวช concede ทันทีฮะเมื่อครบ15นาทีก็ น่าจะจบไปไม่ยากฮะเกมนี้เพราะว่าทีมเราเล่นกันดีมากๆเลยฮะ ก็ลองไปเล่นกันดูได้ฮะสำหรับฮีโร่ริปไทตัวนี้นะ ก็เป็นฮีโร่ที่เก่งตัวหนึ่งนะแต่ว่าต้องไปกลางเท่านั้น ไปเลนอื่นมันไม่ค่อยรุ่งนะ โอเคฮะ ยังไงดีวะอ้าวแล้วไอ้นี่มันอะไรเนี่ยโอ้โห งงอะงง อีกทีมนี่ไม่เห็นพีเดกันหรือไงอะ <laughs> ใส่ผมก่อนเลยผมคิดว่า จะเข้าพีเดนะ แล้วมันใส่ผมเลยอ่ะไม่ยุ่งกับพีเดเลยนะแก บิงมาตันเต็มที่ฮะก็กลับบ้านไปอ๋อไม่ตายนี่หว่าใครตายเนี่ยเป็นฟินที่ตายไปฮะไอ้นั่นบิงมาตันแล้วออกเลยนะ โอเคก็ได้บาแหลกไปง่ายๆฮะ โอ้ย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 อยู่ได้เท่าไหร่วะ โอ้โหมีเจลาซับฮะ แล้วหายได้ไงวะก่อนเจลาหายไปได้ไงผมไม่รู้นะ ผมงง เย็นๆนะตั้งสติให้ดีๆยังไงดีอันติเลยนี่ฮะ โอ้ที่อยู่บนผืนน้ำนี่จะสโลไป 10% นะอ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันติเจลาตีเข้าได้ไงนะ เอามาแล้วฮะมาแล้วตอนนี้เราโหดมาก เราโหดมากฮะเราได้หมดเลยตอนนี้ เราได้หมดเลยตอนนี้เฮ้ยแล้วมันหายเร็วจังอ่ะ หรือว่าผมคิดไปเองวะ โอ้ยโดนซูมไหมเนี่ยอ๋อฟินตายไปแล้ว แต่เพิ่งลง ตั้งสติให้ดีฮะ กลับบ้านวาร์ปเลย เลือดไม่มีนะฮะเกมนี้ค่อนข้างขาดลอยมากๆเลยนะ นี่ออกเป็นคอนสตันแล้วจะได้เตียบติดตันกับเขาบ้างนะ พอหยุดพออะไรได้บ้างแล้วอันตินี่เวลาใช้นี่มันมีฝนตกทั้งแมปเลยฮะ เป็นฝนกรดนะจากอวตารตัวนี้นั่นเองนี่โอ้โห ให้ความรู้สึกสยดสยองมากครับเหมือนน้ำเน่าในคลองอ่ะ <laughs> ใช่ไหมคล้ายๆน้ำเน่าในคลองเลยนะ แล้วอวตารท็อกซินตัวนี้นะ ชึบตีมัน มี ulti แล้วจะโหดขึ้นเยอะนะตัวนี้นี่ตีตันด้วย ตีแรงนะครับ damage 230เลยนะ เมื่ออยู่ในน้ำฮะ แต่อยู่ใน ulti ก็เหมือนอยู่ในน้ำแล้ว แต่ผมอยากแนะนำอย่างหนึ่งคือเราต้อง กะ skill 2ให้ดีฮะ undertow เนี่ยไอ้น้ำเนี่ยไอ้คลื่นน้ำเนี่ยฮะ กะให้ดีนะเพราะว่า cooldown มันเยอะแล้วมันใช้ได้แล้วมันอยู่ได้แค่ระยะนิดเดียวเองไงเนี่ยอยู่ได้แค่นี้เองอะต้องบวกไอ้เนี้ยถ้าเราไม่มี ulti นะแต่ถ้ามี ulti ก็ไม่เป็นไรอะ
แฮร์รี่ถ่ายลงมา
ตามนั้นละฮะ ก็นั่นละฮะท่านผู้ชม <laughs> ยังไงดีวะต้องรอให้น้ำไปถึงกันนะมันถึงจะ slow ให้ฮะ มี ulti แล้วมันจะไม่ slow ให้นะ ไม่งั้นใช้ skill 1แล้วมันจะไม่ slow ให้ฮะ รอ ulti อย่างเดียวครับตอนนี้ แต่ใช้ ulti แล้วรู้สึกว่ามันจะเหมือนเราอยู่ในน้ำนะเลขฝ่ายก็อยู่ในน้ำนะฮะไม่ใช้ ulti ก็โหดมากๆเลย ผมว่าผมฆ่าได้นะ แต่มันก็ยากอยู่นะ ว่าเราเข้าไปเราไม่มี item ป้องกันตัวอย่างชูเงินเทนะ ใช้เย็นๆ ulti มัน cooldown ประมาณ120วิฮะ แล้วฝนตก70วิก็คือเราจะมีส่วนต่างอยู่100มีส่วนต่างอยู่50วิฮะ นี่ฟาดมันฟาดมันโอเค
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
นี่ข้าจัดไป3แล้วหรอ เฮ้ยยังไงฮะทีมเราไปนู่นแล้วนะ ไอ้บวกกันยันบ่อแล้วฮะ ผมยิง skill ให้นะโอเค You got what on my boot กลัวไม่ตายอะ ulti มันนานนะนานมากๆเลยแล้วช่วงเวลา ที่เหลือรอดตอนนั้นมันก็แค่ประมาณ โอ้โห โอ้โห You got what on my boot ช่วงเวลามันน้อยฮะช่วงเวลาระยะห่างเวลาของระยะเวลา ulti กับ cooldown มันน้อยนะแค่50วิเองนะก็ใช้ได้รัวๆนะ แต่ผมว่า skill 2เวลาที่หนักใจมากๆใช้ยากมากๆเลยนะ cooldown เยอะแล้วระยะมันแค่นี้เองนะ ให้มี ulti จะเป็นอะไรที่ลำบากมากๆนะฮีโร่ตัวนี้ก็ตามนั้นละ น่าจะจบไปไม่ยากฮะเกมนี้ อันนี้ผมมาเล่นในจัดอันดับนะไม่ใช่ไม่จัดอันดับนะคือ 1,700 1,800บวกกันหมดแล้วฮะอันนี้ พอให้รู้ว่าแบบอาจจะบอกเฮ้ยเล่นกับเด็กหรือเปล่าตบเด็กหรือเปล่าก็ไม่ใช่อะไม่ใช่ ทีมเราเล่นเก่งฮะต้องชมเลย โอ้ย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  ฟาดมันโอ้โหคอนตันเซินเจิ้นปะเนี่ย คอนตันเซินเจิ้นปะเนี่ย โอ้โหยังไงฮะแรลลี่ผมว่าแรลลี่ส่วนได้ว่ะอย่างเงี้ย ตีมัน You got what on my boot โอ้โห ยังไงฮะยังไง รู้สึกเหมือนจะอ๋อรู้สึกเหมือนตายเลยไม่ว่าอ้าวมาผมเห็นแบบอะเหมือนจะปรับ patch ใหม่หรือเปล่าฮะโหมด CM นะ ผมไม่ชัวร์เท่าไหร่ฮะแต่เหมือนผมเห็น level up อะ artillery ตะเกียบมันนอนอยู่นะ มันไม่มีหินด้วยนะ ก็จบเกมฮะ GG ไปนะเกมนี้ ก็ไม่มีอะไรมากครับก็น่าจะเห็นแล้วว่าประมาณว่าเล่นยังไงนะสำหรับตัวริปไทตัวนี้ฮะก็ลองไปหัดเล่นกันได้นะจ้าไม่เกียะอยู่เลนกลางดีที่สุดโอเคฮะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กันได้นะ มีอะไรก็สามารถ comment กันมาได้ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับ ไปจ้าไปจ้า